ปลูกต้นกล้วยกัน วางแล้วนะคะ วางแล้ว
เห็น หนูฝากกล้องอันนึงนี่จะเอาขาไปหาข้าวให้ป้าแตนกิน ได้ไหม
หอบซักหอบต่ำลงไปปะน่ะ
กดเป็นไหมอันเนี้ย
กดไม่เป็น
อันนี้กดง่ายๆเดี๋ยวหนูเอาจบคลิปนี้หนูเอาใส่ไว้เด้อ
ใส่ไว้แล้วก็เปิดไว้เลย
เออแล้วหนูก็จะเอาไปตรงจ้ะ
เดี๋ยว
ไปเอาเสีย
มีชื่อนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดี
เจ้ย มีชื่อใหม่แล้วนะเจ้ย จ้ะ เออ คุณลุงตั้งฉายาให้ยายฮันนี่ใหม่แล้วเด้อ
กูล่ะ
วางแนวไหน
โอ้กันนี่เดี๋ยว มาแนวไหน
วางแนวไหนมันห่างมันผีมันออกนอกกัน
มาใส่รถนี่ทั้งหน้านี่ ผมมีตาบอกกุลาเอ้ย
เป็นมวยนะจอม โยม
โอ้ย หากมันเหี่ยวไปแล้วจังนั้นก็
เดี๋ยวนี้จ้าว่าดีดีดี เดี๋ยวน้อง
เบิ่งไว้เด้อคนปลูกกล้วยพี่น้องเอ้ยปลูกกล้วยซ้อนนะเบิ่งไว้
เขียนชื่อ
เดี๋ยวจองของดีก่อน เดี๋ยวโค้มาโค้คุณที่ก่อน เอาตรงนี้โค้ตรงนี้
เอา
คุณที่ก่อนเดี๋ยวจะปลูก FC SN จะปลูกต้นนี้นะคะ ดกดกเด้อดกดกเด้อ
รู้สึกว่า ท้าทายมาก
จัดไป ป้าคนอื่นเป็นยังไง ป้าเปล่า เฮ้ยจิโป๊กแต่โป๊กใจตันใจตันน้องดำเดิมเชลฉันน้องเสือ เดี๋ยวเสือออก
เรียกกันน้ำน้ำด้วยชนะเรียกกันยกจากทั้งนั้นน่ะ
ฟัง กี่คนจะ
เดี๋ยวเราบอกว่าใครปลูกแล้วตักน้ำมารดของตัวเองด้วยเด้อ
ลุงจะต้นครับของลุงอ่ะ สองก่อน
นะลุง
ครับ
ที่โบราณไม่ได้ปลูกเลยไม่ได้รด
โอ้ยคุณลุง
ส่งเส้นดีจังเลย ฉลาดเด้อ อย่าว่ากุลาโง่เด้อ
ก็จะไปเอาฟางมากลบนะคะ FC เนาะ
หัวในรถ
นี่นะคะพ่อฟื้นก็
ไหนที่ตักน้ำใส่ กุลา
มันไกล ถึงบ่ไม่ต้องดึงสายยางเดี๋ยวก็ ต้องกลับไปดึงข้อต่อมาอยู่เดี๋ยวเอาสายยางดึงมาก็ รถสายยางเราดึงอยู่เดี๋ยวมันขาดข้อต่อ
จะไปเอาฟางมา
อยากไอ้เจ้ากลับไปเอาสายไฟข้อต่อ
แย่นะที่ต้องแอดเสือและต้องแอด
นะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ปลอดภัยครับ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย คุณกุลาจะมารดน้ำเหรอคะ ใช่ไหมคะคุณกุลาจะมารดน้ำใช่ไหมคะ
แน่นอนก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วนะก็ไม่รอช้า
ไม่รอช้าไม่ งานนี้นะคะ
ไปอ่ะปลูกไปต่อเรื่อยๆเรียบสิ ไปช่วยกัน เนี่ยค่ะน้องโอก็ขุดไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะวิวทิวทัศน์สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ
กระเถิบต่อนะทุกคนนะ วันนี้นะ การรับชมในคลิปอาจจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่า
บรรยากาศมันสวย
วันนี้อากาศมันจะ
อากาศดี
สลัวหน่อย
อากาศดีจริงๆเอาแล้วนะคะน้องโอ
โอเคไปนอนต่อได้
จองไว้แล้วเด้อ3 ต้น
สงสัยจะไม่รอดไม่รดน้ำเลย
บัดนี้ของเฮาคือสิเหี่ยวแท้
อันนี้
กุลาได้เหี่ยวคุณลุงกุลาเลือกเยอะคุณกุลาได้เหี่ยว
เหี่ยวคือเจ้าของ
เหี่ยวคือเจ้าของพอฟื้นบอก
มันจะรอด
ประวัติจบ
ใครเนาะช่างทำได้ ที่ไม่ให้
ไม่คุณกุลาบอกว่ากุลารอเลือกตอนสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
รอให้มันเหี่ยวซะก่อนจะปลูก
FC คุณกุลาเขารอเลือกตอนสุดท้าย
เราจะได้ดีกว่าเพื่อน
เพราะว่าของดีเพื่อนเอาไปหมดแล้ว
เพื่อนเอาไปหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เราก็จะมารอแต่ต้นเหี่ยวนี่แหละ ปล่อยมันตาย
บักพริกให้บ้านนอกเนี่ย
สวยมากเลยนะคะถึงเหี่ยวแต่มันจะ
ต้องไปเอาฟางมาคลุมหน้าดินไว้
คนรถนะคะ
รถแล้วก็มันก็จะสวยนะคะ
ปะ
โอ้ของแม่ถิ่นได้
ของพี่แอนบอก
อะไรคะ
ยังทะเลแท้เลย
อะไรคุณลุงมันเอียงนะ
คุณท่านได้ถอนครับ
ต้นมันเอียง
โอ้ยไม่ปักให้ตรงๆมันก็เอียง
ปะเราไปเอาฟางมาคลุม ไปขนฟางมาคลุมหน้า
พี่เฟื่องคุมแล้วตรงนั้นเนาะ
ดินตรงนี้มันเป็นดิน
เป็นแถวแล้วบัด
ขอบคุณแอดไทยเลย
นี่ก็ต้นผักหวานมาซ้ำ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 ใส่
แสดงว่า
เดี๋ยว
<laughs>
เพราะว่า
นี่ตรงแล้วตรงแล้วตรงดิ่งเลย
ต้นผักหวานมันต้องเลี้ยงด้วยต้น
ต้นของกุลาสวยสุดเลย
เด็กๆไปเอาฟางมาคลุมแล้วไปเอาเฟียงมา
สวยสวยสวย
คลิปนี้ใส่คอนเทนต์ว่ากุลาร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กุลาหน้าบานเนี่ยไม่ใช่กุลาร้องไห้
อะไรนะ กุลาหน้าบาน
เดี๋ยวจะไป
จัดไปนะ FC
รดต้นที่นะคะปลูกก่อนเนาะเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยวยายนี่มาตรงนี้นะขอภาพรับปกตรงนี้ เร็ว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  เร็วอ่ะนะคุณลุงบอกว่า
ตอนนี้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ
กุลาหน้าบาน FC
ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะจะออกดอก
นี่นะคะ จ้ะอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ออกหมากให้ได้กินบ่เนาะยายฮันนี่
นะ โอเคขอบคุณค่ะ
ต้องได้กินแน่นอน
นะ
เราเป็นคนปลูกเราก็ลดแต่ของเรา
โอ้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ
ให้คนอื่นเขาสวยอยู่แล้วก็ปล่อยให้
<laughs>
นั่นไปเลย
แอดชัยแอดชัยแอดชัยคุณกุลากำลังนั่งอยู่
โอ้ขอบคุณครับรถนี้แหละถูกต้องแล้ว
นี่ค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะ FC
นี่นะคะเราก็พูดหยอกๆกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค่
เราก็
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ TP Coffee
ะนี่นะคะแอดชัยก็กำลังลด
มารดแล้วก็ใช้
แอน
ให้เนาะ
สายยางอ้อมมัน
กะทิด้วยนะคะ
เพราะว่านะคะได้ปลูกกันทุกคนนะคะ
นะคะโทรไปได้ที่ 09855266
ต้นไหนนะคะ
อย่าหน้าหมาเอ้ยอย่าดราม่านะจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> นี่นะคะ โอ้เอดชัยนะคะรดให้ทุกต้นเลย
ว่าเวลากินนี่ หอบไปไว้เฮียนผู้เดียว
เอ้ย
แมนเอาโลดนะอยู่ในหันก็มีอยู่เด้อเอาไปโลด
เพื่อกินเป็นเดือน
นะ ก็หนึ่งกินไปเดือน
ไอ้หวีหนึ่งกินเป็นเดือน
โอ้มันกล้วยหรืออะไรอ่ะ
กล้วยครับ
กล้วยเหรอ
ครับ
เขาว่ากินเป็นปีนะกล้วยเครือนี่ กินเป็นปี
<laughs>
เป็นจังไดกุล่าบัดนี้
ๆฮะ
พาให้น้ำมาบ่บัดนี้
โอ้จ้ะ
เออ น้ำบ่ไหล
ไปแล้ว ทำอะไร
เต็มสระอยู่น้ำบ่ไหลว่าซั่นว่า
ใส่ตลอดชีวิต
นี่นะคะ ของกุลานะคะมันยังเหี่ยวอยู่นะคะ แต่มันก็เดี๋ยวจะขึ้นเนาะ โอ้เหี่ยวเหี่ยวสวยๆงามๆ
ไปกัน ค่อยหาไม่ใหญ่ เราก็จะไปฝั่งนี้
เดี๋ยวจะไปปลูกโอ้ป้าแตนบอกว่าให้ไปปลูกดาวเรืองเนาะ ดาวเรือง มาฝั่งนี้กันก่อนนะคะ
ต้องใช้สายยางนะคะ ทำแบบนั้นมันไม่ได้นะคะ
นี่นะคะ ข้าวที่เราหอบมาเมื่อวานนี้
มาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
เด้อไปเอาสายยางเพื่อเด้อ
ข้าวที่เราหอบมาจ้า
794
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะคะ FC จ้า นี่นะคะ อยู่ด้วยกันก่อนเด้อเดี๋ยวจะไปเอาสายยางนะคะยายฮันนี่บอกว่าจะไปเอาสายยางมารดน้ำ ตรงนี้นะคะ ก็ปลูกต้นกล้วยกันแล้วนะคะ สวยๆงามๆเนาะ มาค่ะ ฝั่งนี้เราจะปลูกดาวเรืองกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ